พอทางไหนครับ อ๋อ
อะไร เอา
<laughs> จุดธูป ไม่มีคนช่วยถ่ายเลย
อ่ะเอายัง
เอาแล้วถ่ายแล้ว
อ่ะ อ่ะเร็วๆนู่นนู่นนู่น
ตรงไหน
เสียบเสียบทูบเลยเสียบทูบแล้วก็ไปนู่น โพเงินโพทอง
แก้ม แก้ม
เสร็จแล้วเดี๋ยวมาคล้องพวงมาลัยต่อ
ไอ้นี่เลยพักนี่เบิดก็ได้ใหญ่
ไปนู่นถวายดอกไม้ก่อน
น้องมาปักนี่น้อง ให้เดินมา
ขอเชิญเรียกด้วยเชิญกราบนะลูกนะ เออก่อนจะไปก็จะกราบก็ดีเดี๋ยวจะไปกราบพระอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำแดงมาก่อนเดี๋ยวตามมาเลยนะ
เอาว่า
แจกครับ แจกครับแจกครับ
เดี๋ยวก็ จับก็ไม่เป็นไรไปบอกไว้เขาจะบอกนะเออเดี๋ยวก็มาที่เขาก็อยากจะนำไป เราก็ว่าไว้ก่อน เพราะว่าเจ้าว่าท่านจะไม่อยู่ท่านเป็นธุระของท่านไปเรื่อยท่านไปที่เงินตรงโน้นตรงนี้ นะท่านไม่ค่อยได้อยู่นิ่งเฉยหรอก นะท่านก็จะวางแผนแต่ก็ยังไงก็จะมีญาติวางแผนการทำบุญทำงานในวัดตลอดตรงตรงนี้ก็นั่นแหละนั่นแหละ ท่านก็มาอยู่ตรงนี้หมดนะ แต่ก็เจ้าว่ามาอยู่แต่ก็ไปบอกไปให้นะ
โอเค ไป
แต่ก็จะบอกว่าเลย
เรียบร้อยแล้วครับ
บอกว่าเออเราเจอกันแบบนี้
เราออกไปจากที่นี่กันเถอะ
แม่อยู่ไหนอะ
แม่ออกไปแล้ว
มามา
เสร็จแล้วก็เออเราจะเออ
ไปจุดธูปกัน
ไหว้พระปิดทองก็เชิญด้านในสุดเลยนะเดินเข้าไปได้เลยเออไหว้พระปิดทองกันด้านในสุดนี่ลูกนั่งเดินเข้าไป
จะจุด จุดนี่กัน วิ่งเราถือไปเลยนะครับ เราเราเราก็จะจุดอันนี้กันครับ
ไหว้พระปิดทองนะอะไร
แล้วก็เอ่อ
อะไรเลย
จุดไฟแก๊ส แล้วรอลุ้นกันต่อว่าจะเป็นเลขอะไร
ปิดทองหลวงพ่อโสธรหลวงปู่หลวงพ่อเหลืองอดีตเจ้าว่า ถอดหมวกด้วยนะ ช่างภาพไม่ถอดหมวกก็ไปรับน้ำมนต์ที่เรียกว่าที่หมวกหมด
จุดให้ติด
อาลูกนะขอเชิญร่วมด้วยช่วยกันนะลูกก่อนจะไปก็จะกลับก็ยังดีเด้อ เออแวะเข้ามาที่โรงศพกันสักหน่อยนะลูกนะ เออถ้าคุณซื้อโลงศพให้กับศพที่ไม่มีญาติก็นี้แหละว่างั้นเถอะเนาะ เออก็ขอเชิญลูกนะ อ่ะขอเงินก่อนมาใส่ไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ลูกนะไม่จำเป็นไม่จำกัดกันหรอกเนาะ เออห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็ใส่ได้ลูกอ่ะหนูมาทำบุญตรงนี้ก็เอานี่ไปเขียนด้วยแล้วกัน
ไปแล้วของเรา ของผมน่าจะจุด จุดที่สี่เลยครับ
เออ
ที่กำลัง
รวมกันเป็นเจ้าภาพนี่แหละลูกนะเททองหล่อปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหม่กันลูก
ที่กำลัง เพิ่งจุดไม่นานครับ
เขียนได้เลยลูกเขียนแล้วก็ใส่กระมังนะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
เห็นไหมครับ
นะของเรานี่แหละให้เรียบร้อยเขียนเสร็จแล้วก็ใส่กระมังลูกอธิษฐานบอกปู่ก็แล้วกัน
เห็นไหมครับ ตรงนู้นอ่ะฮะ
นะ บอกว่าปู่นะลูกได้มาทำบุญเททองหล่อให้ปู่แล้วนะว่างั้นเนาะ เนี่ยชื่อของเรานามสกุลของเราก็ลงไปอยู่ในเนื้อทองทองทองที่เราเทให้ปู่นั่นแหละ ว่างั้นเถอะเนาะ
ไม่ได้
เชิญลูกนะร่วมด้วยช่วยกันก่อนนะร่วมกันเป็นเจ้าภาพเททองหล่อองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณกันนะลูกนะ
เอ้า หายไปไหนวะเนี่ย
หนูก็ไปเขียนลูกสองคนมาด้วยกันนี่เออเขียนคนละใบก็ได้
นี่ของผมอยู่จุดนี้เลย นี่ครับ
นะชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเรานั่นแหละลูกเขียนเสร็จแล้วก็ใส่กระมังลูกนะ เออสตังค์ก็ใส่ไปในตู้นั่นแหละเนาะ เออใส่ไปในตู้นะทำบุญร่วมกันลูกนะ เป็นเจ้าภาพกับทางร่วมกับทางวัดแหละเผื่อที่มีเงินทองดีๆแล้วเราค่อยทำเยอะๆไปว่างั้นนะ
มาแล้วสาม
เออมีเท่าไหร่ก็ทำไปลูกตามกำลังศรัทธานั่นแหละ
มาแล้วสามสามหรือสอง
คนละเล็กละน้อยก็ยังดีเนาะ
สอง
อ๋อสอง
อ่าใส่ไปนั่งลูกนั่งสตังค์ก็ใส่ตู้ไป
โอ้โห
นะอาอธิษฐานให้ดีลูกนะร่วมกับเป็นเจ้าภาพกับทางวัดนี่แหละก็บอกบุญกันเนาะ
สั่นสะ
เออมายังพี่น้อง
โอ้โห
แล้วเธอดูค้อนอันนี้นะ
ลูกหลานนี่แหละทุกคนที่เดินทางมาถึงวัดเขาช่องลมเนาะ
สั่นสะเทือนแก้วหูเลย
ขอเชิญร่วมด้วยช่วยกันเนาะให้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกับทางวัดสักหน่อยว่างั้น
โอ้โห
นะ
นี่ขนาดคนเยอะมากเลยเนี่ย
เออทองหล่อองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณฉันก่อนเพลนะลูกนะ
นี่ขนาดวันธรรมดาเนี่ยคนยังเยอะ
นะทางในนี่แหละนะ
วันนี้ก็เรามาเอ่อวันที่ นี่เรามาวัน ที่สองนะครับของการมาทำบุญขอหวยนะครับที่วัดเขาช่องลม รอบที่แล้วผมมากับลุงโยครับตอนนี้เรามากันแค่สี่คน
ขอเชิญร่วมด้วยช่วยกันเนาะทางด้านโลงศพนะ ตอนนี้โลงศพก็เข้ากันเรื่อยเรื่อยๆนะเข้ามาลูกนะเข้ามาเรื่อยๆนี่แหละ
เรามากันแค่สี่คนครับลุงลุงโยไม่ได้มาด้วยครับ
เอามาร่วมด้วยช่วยกัน นะทำบุญซื้อโลงศพให้กับศพที่ไม่มีญาติกันนะลูกนะ
เราก็เลยมากันแค่สองสี่คน
เออคนละเล็กละน้อยก็ยังดีนะสิบบาทยี่สิบบาทก็ใส่ไป
เยอะมากเลย
อ่าตอนนี้เพลแล้วนะอ่าใครจะเข้ามาก็เข้ามาซะก่อน อ่าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวสักครู่นึงก็ให้หลวงตาฉันเพลแล้วนะอ่า
เป็นพันคนเลยก็ว่าได้ครับ เนี่ยแหละ
ตอนนี้ก็เพลแล้วนะเพลแล้ว
เขาจุดประทัดกันแล้ว เขาจุดประทัดกันแล้ว
อ่ะทำบุญลงศพก็ใส่ที่โลงศพเลยลูกนะใส่ที่โลงศพนี่แหละ
จุดประทัดจนเด็กร้องไห้เลย
เราเลขอะไรวะ
เนาะ เออทำบุญลงศพก็ใส่ที่โลงศพได้เลย
สองมาละสองมาละ
หกห้าห้า
นะ อ่ามีใครอีกแกะก่อนแล้วลูกเดี๋ยวเอาแผ่นป้ายติดไปเอาหนูทำบุญลง
ทำไมเขาจุดประทัดน้อยจังอะ
ก็มันแค่กี่นัดเอง
ศพก็ใส่ไปก่อนนะเดี๋ยวใครใส่ร้อยเดี๋ยวจะให้พยัญนะ
อ๋อ
ถึงกี่พันนัด
เออเดี๋ยวมารับพยัญจากตรงนี้เนาะ
ฮะ
กล่องหนึ่งอะ
เออเดี๋ยวให้หลวงพ่อเขา
แล้วแต่กล่องเล็กกล่องใหญ่บ้าง
ให้หลวงตาฉันเพลนิดนึงนะลูกนะ
สามเก้าเก้า
เออน้ำมนต์เดี๋ยวค่อยรอทีหลังไปว่าตรงไหนอื่นก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยมาใส่ก็ได้นะช่วงนี้ให้หลวงตาฉันเพลสักนิดนึง
จัดมาสักสามกล่องเลยสามตัวตรงก็สามกล่อง
จับไปเลยไปมันหนึ่งหมื่นนัด
เนาะ เออยังไม่ได้พรมน้ำมนต์ให้หรอกนะสิบบาทยี่สิบบาทก็ใส่ได้ลูกใส่ไป
หกห้าห้าจริงๆอะนะ
เฮ้ยสอง
ก่อน
เดี๋ยวจะถ่าย
อ่าเดี๋ยวใครใส่ร้อยนึงก็เดี๋ยวจะให้พยัญไปลูกนะเอาพยัญไป
เฮ้ย หกหรือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ขอให้หลวงตาฉันเพียงสักพักนึงก่อนนะ
ดูดูตรงๆครับพี่น้อง ดูตรงๆครับ
เดี๋ยวเดียวเท่านั้นแหละนะเดี๋ยวเดียว
หกหรือ
ถ่ายสว่าง
เท่านั้นนะ
หกหรืออะไร
ฉันไม่นานหรอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขึ้นไปเอง
น่าจะหกครับสองหก
นะเพราะว่าตอนนี้เที่ยวไม่ค่อยจะไหวเหมือนกันนะ
สองหก ตรงกลางน่าจะเลขหกครับ
ทางเที่ยงไม่ค่อยจะมีกันแล้วนะอายุก็ว่าปูนนี้แล้ว
อ้าว
ผมว่าเลขหกพี่น้องเห็นว่าเป็นเลขอะไรก็
ขอเชิญลูกนะก่อนจะไปก็จะกลับก็ร่วมด้วยช่วยกันก็ทำบุญลงศพนั่นแหละ ซื้อลงศพให้กับศพที่ไม่มีญาติ
เดี๋ยวกัน
น่าจะเลขหกเลขหก
กันก่อน ก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ของเราเป็นตัวเช่นกันนะลูกนะ
เอามาใกล้กัน
ขอเชิญลูกนะ
ก็พูดไปด้วย
หกมาแล้ว
ตอนนี้แผ่นทอง หลายวันนะพอดีเคอรี่มาส่งพอดีวันนี้
ดู จะจิ้มซ้ายแล้วโทรศัพท์อะ
เดี๋ยวมา มาเช่าแผ่นทองก็ได้ลูกนะเททองหล่อองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็นี่แหละกันระวังบาดมือมันคม ค่อยๆไม่ต้องรีบหรอก
ดูครับ คนอื่นเขายังรอเลขครับ
มันอาจจะบาดมือเอามันคมนะ
เอ้าของใคร
อ่ะขอเชิญลุกขึ้นร่วมด้วยช่วยกันนะทางด้านนี้เนาะ
ของใครไม่ก่อนอ่ะ ของใครไม่ก่อนอ่ะ
เออทำบุญลงศพก็ดีลูกตรงนี้แหละทำมาได้เลยนะคนละเล็กละน้อย เดี๋ยวต้องรอหลวงตาก่อนก็ได้เดี๋ยวรอหลวงตาให้หลวงตาฉันเพลเสร็จก่อนก็ได้เนาะใจเย็นๆเดินผ่านไปผ่านมาก็รอก่อนนะรอสักเดี๋ยวนึงถ้ายังไม่ใส่ลงศพก่อนเนาะ
ทำไมกล้องมันไม่เห็นวะ
ไม่เป็นไรหรอกมาเดินไปแล้วว่างั้น นะคุณยายสุขใจนะประสงค์ทรัพย์นะ
โอ้มาแล้วครับ
เออหลานสาวมาคอยอยู่ตรงนี้แหละทำบุญลงศพนี่แหละ เดินหามาพักใหญ่นึงแล้วก็ว่าหายายไม่เจอว่างั้น อ่ะใครได้ยิน
ขอย้ายหน่อยนะ
มาแล้ว
ก็มารับมาหามารับหลานสาวไปด้วยนะ
เอ้าไหนของเราวะ
เออหลานสาวมารออยู่ตรงนี้แหละมารับไปด้วยแล้วกัน
เอ้ยมาแล้วครับของผม
นะคุณยายสุขใจประสงค์ทรัพย์นะ
สองหกหก เสร็จยัง
เนี่ยหลานสองคนสามคนมารออยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ย สองหกหก
เจ็ด
นะคุณยายอยู่ตรงไหน
นี่ครับของผม
หนึ่งจะเป็น
ก็ไม่รู้มารอเจิม
สองหกหก
แบบนี้
หน้าอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนาะได้ยินหรือเปล่าเอ่ย
เจ็ดสามห้า
คาดว่าจะเป็นเลขหกครับ
เนาะใครได้ยินก็ช่วยบอกเขาด้วยแล้วกัน
เจ็ดสามห้า
นี่ครับดูจากด้านล่างนี่เลย
ต่อต่อไปเนาะ อ่ะคุณยายสุขใจประสมทรัพย์นะ
สองหกหกครับผม
นะตอนนี้หลานยังอยู่นะรออยู่ตรงนี้แหละหลุมศพนี่แหละรออยู่ที่เดียวนี่ยังไม่ต้องไปไหนเนาะ เออบางทีอาจจะอยู่ไกลๆกว่าจะเดินมาถึงเนาะ
สองก็คือ
เออ
เรากับคน
เดี๋ยวเดินไปเดินมาสวนกันอีกทักกันไปอีก
คนข้างๆครับ หกกับหกก็คือเพื่อนเยอะครับ
หากันไม่เจออีก
เจ็ดสามห้า
อ่ะคุณยายผสมทรัพย์นะ
เรามีเพื่อนแค่หกคน
เออคุณยายสุขใจเนี่ยสุขใจผสมทรัพย์อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนาะ
โอ้จริงเหรอผมเป็นคนเพื่อนน้อยซะด้วยสิ เพื่อนสักหกคนอะไรเงี้ยครับ
เออมารับหลานสาวไปด้วย
สองหกหก
เอาอีกสองหกหก
แล้วกันหลานสาวร้องไห้ใหญ่แล้วเนี่ยหายายไม่เจอเนาะ
นี่ครับ
มารับที
เจ็ด
ดูให้เต็ม
อย่างนั้นตรงเนี้ย
ดูครับผม
ดูหนึ่งหางจิ๊ดเดียวเองเห็นไหมน่ะ
ทำบุญลงศพนี่แหละ
หนึ่งอะไรจะเอียงอย่างนั้นน่ะ
อ่ะขอเชิญมาร่วมด้วยช่วยกันเนาะภาพซื้อลงศพ
หนึ่งมันตรง
เออ
ให้กับศพที่ไม่มีญาติกันสักก่อนว่างั้นเถอะเนาะ
โห
เออคนละเล็กละน้อยก็ยังดีเนาะ
ดี ดีไม่ดูคนข้างหลังเลย
อ่ะท่านใดที่มีความประสงค์จะไหว้พระปิดทองก็เชิญเข้าด้านในได้เลยลูกนะเดิน
ดูครับผม เออพี่พี่
เอาดอกลำโพงใหญ่ขนาดนี้
ไปในสุดนี่แหละ นะไปเช่าบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะตามกำลังศรัทธาก็อยู่ข้างในสุดเลยนะ เดินเข้าไปก่อนว่างั้นเถอะนะลูกนะ
โอ้พี่พี่
เออนั่งพักก่อนก็ได้เมื่อยขาก็นั่งสัก
พี่คนข้างหลังอยู่
ตีมั่งอ่ะ
นิดนึงลูกไม่เป็นไร
เราไปตี
เนาะเราก็ไม่มีที่จะจัดไว้ให้นั่งหรอกเนาะนั่งไปก่อนนะครับ
พี่คนข้างหลังอยู่ อือหือ
แต่แต่ที่รถอย่าง อาทำบุญลงศพก็ทำไปก่อนนะลูกนะคนละเล็กละน้อยก็ใส่ไปได้เหมือนกันเนาะ
เขาคงไม่รู้ครับว่าคนข้างหลังอยู่
เออเดี๋ยวหลวงตาฉันเพลเสร็จแล้วก็จะมาให้ท่านเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ
เออเขาหูหนวกกันหมดแล้วครับ
เนาะวันนี้ก็ขอให้ท่านฉันเพลก่อน
อืมใครไม่ตีมาเขา
ว่างั้นเถอะเนาะ
เขาหูหนวกกันหมดแล้ว
เออเพลแล้วก็ฉันเพลก่อนนะพระนะลำบากไปไม่ทั่วถึงนะเราไปดูแค่
ถ่ายไว้ยัง
อ้าวของ
จุดของเราตรงนี้
ของผมเห็นเด่นชัดแล้วครับ
เราขอเชิญลูกนะก่อนจะไปก็จะกลับนะร่วมด้วยช่วยกันก่อน
สองหกหก
ว่าอย่างนั้นเถอะนะเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
สองก็คือคนข้างๆหนึ่งคนครับ
นะซื้อลงศพให้กับศพที่ไม่มี
หกคนก็คือ
ไป
ญาตินี่แหละลูกนะ
เพื่อนเยอะครับ
นะ
เพื่อนอีกห้าคน
ศพที่ไม่มีญาตินี่แหละมันสำคัญนะศพที่มี